สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้านยูทูปครับ ในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ครับจะมีการจ่ายเงินส่วนต่างงวด 2 จ่ายเงินผู้ปลูกข้าวหอมมะลิครับ จะได้ต่ำสุด 1,078 บาทครับสูงสุด 41,957 บาท ดูรายละเอียดในคลิปครับ สำหรับ การประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้ประกาศแล้วครับเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน นะครับราคาประกันครับข้าวหอมมะลิรัฐบาลประกันรายได้ตันละ 15,000 บาท ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมางวดนี้เมื่อ 16 พฤศจิกายน ตันละ 12,003 บาท 3 สตางค์ เมื่อตั้งราคาประกันไว้ลบด้วยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงต่ำกว่าราคาประกันอยู่2ตันละ 2,996 บาท 97 สตางค์ นี่แหละครับงวดนี้รัฐบาลจะได้จ่ายส่วนต่างหรือว่าจ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลิตันละ 2,996 บาท 97 สตางค์ พอดูมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้เงินกี่บาท งั้นไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะได้เงินกี่บาทครับ นี่ก็เป็นตารางการจ่ายเงินข้าวหอมมะลิ งวด 2 นะครับ จ่ายเงินให้ชาวนาผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วและระบุวันเกี่ยวข้าว 9 ถึง 15 พฤศจิกายนนะครับจะได้ เป็นผู้ได้เงินนะครับ วิธีคิดเราคิดออกมาให้เรียบร้อยแล้วมีแต่ฟังอย่างเดียวเท่านั้นครับไม่ต้องไปคิดให้ยุ่งยากเลยเราคำนวณออกมาให้เลยตั้งแต่1ไร่ ไปจนถึงสุดท้ายเลยว่าจะได้เงินกี่บาทนะครับ1ไร่นะครับผลผลิตที่เขาใช้360กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าคิดเป็นตันก็360เอาหารพัน เอาพันไปหารก็จะได้เป็นตัน ก็แสดงว่าปลูกข้าว หอมมะลิ1ไร่จะได้ข้าว 0.36 ตัน ทีนี้เวลาเขาจ่ายเงินส่วนต่างเขาจ่ายเป็นตัน1ไร่ได้ 0.36 ตันก็มาคูณ 2996.97 เลย1ไร่ก็จะได้เงิน 1,078 บาท 91 สตางค์เห็นไหมครับวิธีคิดเขาคิดแบบนี้ นะครับ ก็1ไร่ได้ต่ำสุด 1,078 บาท 91 สตางค์นะครับ ทีนี้ใครขี้เกียจดูคลิปดูมาถึงตอนนี้เอาไปคิดต่อเองก็ได้ถ้าท่านลงทะเบียนปลูกไว้กี่ไร่ ข้าวหอมมะลินะครับ ท่านก็เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียน คูณด้วย 1,078.91 เป็นเงินเท่าไหร่ก็คือเงินที่ท่านจะได้รับโอนประมาณวันที่ 19 พฤศจิกาเขาจะเริ่มโอนนะครับ งวด 2 นะครับ ลงทะเบียนไว้กี่ไร่เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนไว้คูณ 1,078.91 ก็จะรู้เลยดูคลิปแค่นี้จบไม่ต้องดูต่อก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบดูต่อดูทีละไร่โดยไม่ต้องคิด2ไร่ได้กี่บาท3ไร่ได้กี่บาทดูไปเรื่อยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ แต่ทีนี้เวลาเอาจำนวนไร่คูณต้องมาดูสูงสุดด้วยนะครับทีนี้ สูงสุดไม่เกิน39ไร่นะครับ คือถ้าใครลงทะเบียนปลูกข้าวหอมมะลิ39ไร่ไม่ต้องคูณเลยเพราะ39ไร่ขึ้นไปจะได้ข้าว14ตัน เขาให้ตันละ 2996.97 บาทก็จะได้สูงสุด 41957 บาทนะครับ 41,957 บาท58 สตางค์คือ39ไร่ขึ้นไปนี่ มันจะได้14ตัน ได้เกิน14ตันแต่เวลาเขาประกันรายได้ข้าวหอมมะลิเขาประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน14ตันเพราะฉะนั้นท่านจะลงทะเบียน39ไร่40ไร่50ไร่ก็แล้วแต่เขาคิดให้เพียง14ตัน รอบนี้จ่ายส่วนต่างตันละ 2,996.97 บาทเพราะฉะนั้นตั้งแต่39ไร่ขึ้นไปที่ลงทะเบียนปลูกข้าวจะได้เท่ากันคือได้ 41,957 บาทครับเพราะเขาคิดให้เพียง14ตันตันละ 2,996 บาทนะครับ แต่ถ้าใครลงทะเบียนน้อยกว่า39ไร่ก็คือตั้งแต่38ไร่ลงมา ต้องมาคูณ คูณก็คือ คูณเป็นไร่เลยก็ได้ เอาจำนวน1ไร่ คูณด้วย เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณด้วย 1078.91 ก็จะได้ เป็น จำนวนเงิน ออกมาครับ แต่ทีนี้ใครที่ขี้เกียจไปคูณดูไปทีละไร่เลยครับ1ไร่ รอบนี้ท่านจะได้เงิน 1,078 บาท จะไม่อ่านสตางค์นะครับดูเองนะครับ2ไร่ได้เงิน 2,157 บาท3ไร่ได้เงิน 3,236 บาท4ไร่ได้เงิน 4,315 บาท5ไร่ได้เงิน 5,394 บาท6ไร่ได้เงิน 6,473 บาท7ไร่ได้เงิน 7,552 บาท8ไร่ได้เงิน 8,631 บาท9ไร่ได้เงิน 9,710 บาท10ไร่ได้เงิน 10,789 บาท11ไร่ได้เงิน 11,868 บาท12ไร่ได้เงิน 12,946 บาท13ไร่ได้เงิน 14,025 บาท14ไร่ได้เงิน 15,104 บาท15ไร่ได้เงิน 16,183 บาท16ไร่ได้เงิน 17,262 บาท17ไร่ได้เงิน 18,341 บาท18ไร่ได้เงิน 19,420 บาท19ไร่ได้เงิน 20,499 บาท20ไร่ได้เงิน 21,578 บาท 21 ไร่ได้เงิน 22,657 บาท 22 ไร่ 23,736 บาท 23 ไร่ 24,814 บาท 24 ไร่ 25,893 บาท 25 ไร่ 26,972 บาท 26 ไร่ 28,051 บาท 27 ไร่ 29,130 บาท 28 ไร่ 30,209 บาท 29 ไร่ 31,288 บาท 30 ไร่ 32,367 บาท 31 ไร่ได้ 33,446 บาท 32 ไร่ได้ 34,525 บาท 33 ไร่ 35,604 บาท 34 ไร่ 36,682 บาท 35 ไร่ 37,761 บาท 36 ไร่ 38,840 บาท 37 ไร่ 39,919 บาท 38 ไร่ 49,098 บาท 40,998 บาท 39 ไร่ขึ้นไป ได้ 41,957 บาทเท่ากันครับ 39 ไร่ขึ้นไปนะครับ เพราะเขาประกันรายได้ไม่เกิน 14 ตันนะครับ ทั้งหมดก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับ ข้าวหอมมะลิที่จะได้เงินส่วนต่างงวด 2 ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 9-15 พฤศจิกายน คาดว่าธนาคารธกส.จะเริ่มโอนวันแรก 19 พฤศจิกายน น่าจะโอนหลายวันนะครับ จึงจะได้ครบทุกราย เพราะมีคนจะได้เงินข้าวทุกชนิดงวด 2 นี้ 1,500,000 กว่ารายนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ชมคลิปมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ วันนี้การจ่ายเงินส่วนต่างข้าวงวด 2 เราเล่าเฉพาะข้าวหอมมะลิเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่ปลูกข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวหอมปทุม ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ ดูคลิปต่อๆไปครับ เราจะทำข้าวละคลิปอย่างนี้ และมาดูนะครับ บอกกันมาดู ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบครับ สวัสดีครับ